สวัสดีครับ อยู่กับผม เอฟ เอ็ม ครับวันนี้เราจะพามารีวิวไอเทมสุดยอดครับผม gaming gear แบรนด์สัญชาติไทยอย่าง LOGA จริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้คือ LOGA X Benzilla Box Set นะครับผม อยู่ในกิจกรรมของรายการ ซี เอส โก Preheat ที่จบไปเมื่อเดือนที่แล้วนั่นเอง ซึ่งกิจกรรมคนดูไม่ถึงนะทำให้ผมเนี่ยต้องถือวิสาสะเอาไอเทมชุดนี้เนี่ยกลับบ้าน <laughs> แต่ก่อนที่เราจะเอากลับบ้านหรือเอาไปใช้กันเนี่ย วันนี้ผมจะพามาดูว่าจริง ๆ แล้ว Benzilla Box Set ข้างในกล่องเนี้ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะอันนี้คือรีวิวฉบับ AttackerClan นะอ่ะเราเปิดกล่องขึ้นมาปุ๊บ อือหือ อือหือกล่องเขาแพ็คดีจริงๆฮะ อือหือหยอกหยอกมันต้องเปิดสองด้านอย่างนี้จะง่ายกว่านะครับผม เปิดขึ้นมาปุ๊บเราจะเห็นเลยว่า ข้างในมีสีฟ้า เขียนว่า when there is no enemy within the enemies outside cannot hurt you ถ้าแปลภาษาไทยเนี่ยผมแปลไม่ออก ผมขออนุญาตวางตรงนี้เลย ไปดูกันเลยดีกว่าว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับผม เฮ้ย โอ้โห ของดี เป็นสติกเกอร์นะครับผมอยู่ในถุง ตัว กราฟิก Gravity ที่แบบว่าถือหนาม นะนี้หนึ่งอัน ต่อมาที่ Keycap โอ้โห Keycap ท่านผู้ชม นี่ต้องบอกเลย มีทั้ง Space Bar มีทั้งปุ่ม อี เอส ซี Tab Caps Lock แล้วก็ Shift นะครับผมนี่จัดมาหลากหลายสีสันนะ แล้วก็ตามมาที่ของเด็ดของเด็ดของเด็ดนี่ของเด็ดของผม สติกเกอร์ เอาไปแปะอะไรก็ได้ แปะคีย์บอร์ด แปะเมาส์ แปะโต๊ะ แปะอะไรต่างๆ ที่ท่านชอบได้เลยนะครับผม อันนี้ผมชอบเหมือนกันนี่ของดีนะเนี่ยพูดถึงผม โอ้โห เอ้ย และนี่คือทีเด็ดอีกหนึ่งอันครับผม แผ่นรองเมาส์ โอ้โห อันนี้หลุดเฟรมไหมฮะ <laughs> แผ่นรองเมาส์ขนาดแบบว่าถ้าให้ผมเดาก็น่าจะอยู่ที่ แปดสิบห้าคูณสี่สิบ ประมาณนี้ วางได้ทั้งโต๊ะ จะวางคีย์บอร์ดก็ได้ วางเมาส์ก็ได้ ได้หมดเลย วางพร้อมกันครับผม แต่อยู่ที่ความชื่นชอบนะความถนัดด้วยว่าจะเป็นยังไง อันนี้แผ่นรองเมาส์นะครับผม ขออนุญาตวางนะ ปิดไปด้วยที่สติกเกอร์ครับผม สติกเกอร์ LOGA X Benzilla Collaboration นี่ฮะ โอ้จริงๆ สวยทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Gravity ลวดลายต่างๆ ครับผม ไม่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแผ่นรองเมาส์ แผ่นรองคีย์บอร์ดนะ keycap สติกเกอร์รวมไปถึงเนี่ยที่ห้อย ห้อยอะไรก็ได้ผมว่าเอาไปห้อยแล้ว เฮ้ย มีกลิ่นด้วย เฮ้ยหอมมากนะท่านผู้ชมถ้าผม เดาน่าจะเป็นกลิ่นลูกแพร นะครับผมและดูดิขนาดแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็ยังมีลวดลายของ Benzilla ที่จัดมาพร้อมกับเอาไว้ตั้งโชว์ได้เลยอ่ะไม่ต้องเอาไปใช้งานเอาตั้งโชว์ก็พอเลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับ LOGA Thailand นะที่ส่งของดีๆแบบนี้มาให้เราจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายอย่างมากที่ส่งมาแล้วก็เรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่เข้ามาดูถ่ายทอดสดในรายการ ซี เอส โก P-Heat ไม่ว่าจะเป็น keycap เมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์มีหมดเลยแต่ตัวนี้เป็น box set ไงแล้วกิจกรรมคนดูไม่ถึงไม่เป็นไรโอกาสหน้าเดี๋ยวให้ LOGA จัดกันใหม่สำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ส่งมาให้ทาง AttackerClan ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยสำหรับแฟนเพจ LOGA Thailand แล้วก็กดติดตามแฟนเพจ AttackerClan ด้วยนะครับผมติดตามพวกเราไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆคอนเทนต์ที่ดีๆในอนาคตนะครับผมวันนี้ผมขอตัวเอา LOGA Benzilla box set กลับไปใช้งานที่บ้านสวัสดีครับบ๊ายบาย